เส้นหมี่นะครับเส้นหมี่แช่น้ำแล้ว กระเฉด ผัดหมี่กระเฉด ผัดหมี่กระเฉดก็จะใส่กุ้งด้วยนะครับกุ้งผสมน้ำซอสสำหรับผัดก่อนนะครับน้ำมะขามเปียก น้ำปลา ซอสหอยนางรม น้ำตาลปี๊บ มันกุ้งนะครับ มันกุ้งก็จะทำให้เส้นหมี่ของเรานะครับสีแดงสวยงามนะครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันแล้วนะครับ พริกกระเทียมโขลก ผัดหอมดีแล้วก็น้ำซอสนะครับ กุ้ง กุ้งกับเส้นหมี่ใส่ต่อกันเลยนะครับเส้นหมี่ กุ้งถ้าเกิดสุกนานก็จะแข็งนะครับก็ใส่ให้พร้อมกับเส้นหมี่เลยนะครับสุกพร้อมกันเลย สุกดีแล้วนะครับก็กระเฉด เฉดก็ผัดไม่นานนะครับใช้ได้แล้ว เส้นหมี่ผัดกระเฉด พร้อมขึ้นโต๊ะ รับประทานแล้วครับ เส้นหมี่ผัดนะครับ ใส่กระเฉดใส่กุ้งนะครับ มีผัดกระเฉด ขึ้นโต๊ะ พร้อมรับประทานแล้วครับ ก็ฝนตกพรำๆนะครับ อึ่งอ่างแมลงคางคกนะครับก็ร้องกันระงมเลยนะครับ ตอนนี้ก็ ก็กุ้งก็ เอาหางออกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กินเต็มตัวเลย คำใหญ่มากนะครับ โอ้โห คำใหญ่มากเลยนะครับ เต็มจานเลยนะครับ เด็กชายโฟตี้ก็มาให้กำลังใจนะครับ ตอนนี้ก็เคี้ยวตุ้ยเลย เป็นไงครับเป็นไงครับโอ้โห